แล้วก็รู้ทั้งภายในภายนอกด้วย วิปัสสนาเพื่อจะมันเห็นทั่วโลกทั่วจักรวาลไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตนเป็นงั้นนะ มันไม่ได้เห็นเฉพาะที่กาย บางคนพูดถึงเอ้ยไปดูภายนอกทำไมดูภายในแต่กิเลสมันอยู่ที่กายที่จิต ว่างั้น ดูที่กายที่จิต ดูที่กายที่จิตวิชาเกิดขึ้นที่กายที่จิตมันเกิดขึ้นไม่เต็มที่ เพราะภายนอกมันไม่เกิด มันก็ดึงภายในไว้ ไม่ให้วิชาเกิดได้เต็มที่ นี่ เรารู้แต่ภายในไม่รู้ภายนอกมันก็ไม่ใช่ปัญญา ปัญญาแปลว่ารู้ทั่วนะ นี่เขาแปลไปตรงตัวความเรารู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญา มันไม่ตรงตัว โดยแปลโดยอรรถะ ถ้าแปลโดยพยัญชนะก็ต้องแปลว่ารู้รอบ รู้ทั่วรู้ทั่วไม่ใช่รู้รอบรู้ทั่ว ปะแปลทั่ว ทั่วก็ได้ข้างหน้าก็ได้ก่อน ก็ได้ ออกก็ได้ ปะทั่วข้างหน้าก่อนออก ปะ กยา เอายามาใส่ เอาปะมาใส่ข้างหน้ายา แล้วก็เติมตัวยอ ผู้หญิงไปอีกตัวเป็นตัวสะกดเป็นปัญญา ปะยาเป็นปัญญา เรารู้ทั่วมันเป็นงั้น รู้ทั้งดีทั้งชั่ว ภายใน อดีตอนาคตปัจจุบันรู้ทั้งสามการ จะเอาแต่ปัจจุบันปัจจุบันทิ้งอดีตอนาคตมันไม่ได้โง่ มันไม่มีอดีตไม่รู้อดีตมันก็โง่ ไม่นึกถึงอนาคตมันก็โง่คนนี้ ต้องนึกถึงทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน รู้ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน ภายในภายนอกรู้แต่ภายในไม่รู้ภายนอกก็ ยังไม่เป็นปัญญายังรู้ไม่ทั่ว ยังตกอยู่ในความโง่ ภายในภายนอกหยาบละเอียด รู้แต่หยาบไม่รู้ละเอียด ก็ยังไม่ใช่ปัญญา หยาบละเอียดเลวประณีต ไกลใกล้ รู้ได้แต่ไกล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 ไม่รู้ ก็ยังไม่ มันยังไม่ใช่ปัญญา ปัญญาไม่เต็ม ปัญญาครึ่งหนึ่ง ต้องรู้ทั้งไกลทั้งไกลด้วย ทำสมาธิเห็นทั่วโลกนี่มันรู้ไกลๆด้วย ไกลที่ตัวเรานี่ ไกลๆตัวเรานี่ รู้เห็น ในไกลๆด้วยเห็นทั่วโลกด้วยนี่รู้ทั้งไกลทั้งไกล กิเลสมันอยู่ที่จิต ดูทำไมภายนอก ว่ากันอย่างนั้น พระกรรมฐานบางองค์พูดอย่างนี้ ดู เข้าไปในจิตมันไม่เห็นกิเลสหรอก พอดูไปภายนอกมันเกิดอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่เอานี่กิเลสของเรา นี่มันรู้กิเลสของเราได้ ถ้าสมาธิแก่แล้วมันก็ดูรู้ภายในได้ แต่รู้ภายในภายนอกไม่รู้มันก็ไปติดอยู่แค่นั้นอีก มันต้องทั้งภายในภายนอกด้วย ไม่รู้แปลผิดกันมาตั้งสมัยไหน มรรคผลจึงเสื่อมไม่ปรากฏมาช้านาน อาตมาเด็กๆอ่าน ได้อ่านพบว่าเป็นโสดาบันแล้วไม่ต้องตกนรกอีกต่อไป โอ้อยากพ้นจาก การตกนรก ก็ไปเที่ยวถาม ท่านพ่อวัดป่าไปเป็นวัดที่เรา ที่อาตมาเรียนหนังสือ ท่านตก กุฏิ แต่ร้องโอ้ย ศอกนี่มันตกไปงี้มันส้นขึ้นมางี้ ร้องโอ้ย ไอเรานึกว่า เป็นโสดาบันนี่ เห็นกายไม่ใช่ตนมันก็ต้องไม่เจ็บ นึกว่างั้น เข้าใจว่าอย่างนั้น ก็ไม่ใช่ตนจะเจ็บทำไมนึกว่า นึกว่าดีนึกว่าแต่เป็นโสดาบันก็ดีนึกว่า มันไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยนึกว่างั้น แล้วไม่ต้องตกนรกเป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นเรื่องที่เราปรารถนามาก เลยไปถามพระองค์หนึ่งเป็นพระที่เก่งที่สุดเรียนอะไรได้เก่งที่สุด ในวัดนั่น ตอนนั้นก็เป็นรองสมภารแล้ว ถามว่าท่านพ่อ ท่านยังไม่ได้โสดาบันหรือว่างั้น เพราะท่านตก กุฏิแล้วก็มัน ไหลมนุษย์ ท่านร้องโอ้ยบอกว่า ท่านก็บอกว่าไม่ได้อะ เราก็ถามว่าทำไมท่านยังไม่ได้ท่านบวชมานานแล้ว โอ้ย ทุกวันนี้ไม่มีเนาะโสดาบันว่างั้น อ้าวท่านพูดอธิบายมากมายเราฟังเอ๊ะมันยังไงสงสัยอยู่ไปเที่ยวถามคนอื่นอีกใครๆก็ตอบว่าไม่ได้ไม่ได้พ้นกาลพ้นสมัยแล้วทั้งนั้น นี่ว่างั้น ก็ยังไม่เชื่อ พอเป็นตำรวจเขา จะไปรับมอบดินแดนพระตะบองสมัยจอมพลป.มาพักที่แปดริ้วนายตำรวจคนหนึ่งเป็นนายพัน ต้อนรับช่วยเหลือดีเหลือเกิน เรามาพักอยู่ที่นั่น ดูมันวันที่3เนี่ย นายพันนั่นมาปลด ผม ต้อนรับพวกท่านดีเหลือเกิน แต่ผมยังพวกท่านยังตีเตียนผมได้ ผมน้อยใจมากว่างั้น ผมทำดีขนาดนี้ยังถูกตีเตียน ผมเชื่อว่าทุกวันนี้พระโสดาบันไม่มีหรอก โอ้ไอ้ใจเราก็ฟังแล้วก็สงสารแกด้วย มันเลยเชื่อ สนิทไปเลย ว่ามรรคผลไม่มีแล้ว นี่มาบวชแล้วอาจารย์ไปอยู่กับอาจารย์เฟื่อง อาจารย์เฟื่องเคยอยู่เคยอาจารย์เฟื่องอาจารย์เจี๊ยบนี่เคยไปอยู่กับ หลวงปู่มั่น ก็มาพูดถึงหลวงปู่มั่นให้ฟังพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ เราฟังแล้วก็ยังงงอยู่แต่หนังสือเจ้าคุณอุมาลีนี่ที่ว่าตะกี้ นั่นน่ะอ่าน มีกี่กันไม่รู้3 เดือน ดูมัน หลายกันนะ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ท่านแสดงในพรรษา3 เดือน อ่านแล้วอันนั้นก็เป็นงานโอ้ทำไปฟังไปฟังอ่านไปอ่านไปโอ้ มรรคผลยังมี เจ้าคุณอุมาลีนี่ได้อรหันต์แล้วว่างั้น นี่ ท่านแสดงชัดเจนแจ่มแจ้งเราฟังแล้ว เลย แล้วประกอบกับอาจารย์เฟื่องพูดถึง หลวงปู่มั่นได้ฟังบ่อยๆเขาเลยเข้าใจหลวงปู่มั่นได้อรหันต์แน่ เจ้าคุณบาลีก็ได้แล้ว ว่างั้น แล้วก็พูดถึงความเกี่ยวพันกับเจ้าคุณบาลีก็ให้อาจารย์มั่นได้ฟังด้วย เราเลยเชื่อได้ วันบวชแล้วก็ไปท่านบาลีไปสวดนาคให้แล้วก็พาไปพักที่วัดจันที่วัด คลองกุ้ง พอตกค่ำท่านพูดเทศเรื่องสมาธิ แม่เราฟังมันวิเศษเหลือเกินโอ้ ฟังเทศมามากมายไม่ได้กำลังเหมือนฟังท่านบาลีเทศกันเดียว พูดอย่างธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่มีสำนวนโวหารไพเราะอะไรมากหรอก เจ้าคุณอุมาลีก็สำนวนโวหารก็ไม่ไพเราะเหมือนพวก มหาปริญญาอื่นๆเนาะ ถ้าไพเราะไปแล้ว มันก็ไม่ ธรรมะมันก็ไม่ลึกมันไม่ถึงข้อปฏิบัติเนี่ยมันเป็นงั้นนะ มันจำเป็นจะต้องไม่ไพเราะ เป็นงั้น มันไม่ใช่เรื่องนิทาน มันเรื่องข้อปฏิบัติมันว่าให้ไพเราะไม่ได้ นี่ก็ พอรุ่งเช้า ก็ฉันอิ่มแล้วก็ไปวัดไทรงาม สมภารวัดไทรงามก็เอาหนังสือจากคุณอมาลีมาอ่าน มาเทศ เทศแล้วเราก็ได้อ่านได้ฟังแล้วเราก็เอาไปอ่านซ้ำอีก แล้วไปเอามีอยู่ที่ไหนไปหามา รวมกัน อ่านหมด อ่านไปอ่านไปโอ้เจ้าคุณอุบาลีนี่เป็นอรหันต์แล้วมัน รู้สึกเป็นอย่างนั้น แต่ยังไม่รู้ว่าท่านบาลีก็เป็น อริยะเหมือนกัน ยังสำคัญว่า เป็นปุถุชนได้จตุตถฌาน เพราะท่านเคยอ่านหนังสือท่านพูดถึงจตุตถฌาน ทีนี้ก็ ออกพรรษาแล้ว จึง มาอยู่กับท่านบาลี ท่านพูดไปพูดมาก็ไม่ตรงกับท่านเจ้าคุณอุมาลี พูดไปพูดมาก็ไปตรงกับเจ้าคุณอุมาลี ตอนที่ สองครั้งแล้วที่กรงกับเจ้าคุณบาลีครั้งที่สาม วิปัสสนาไม่ใช่ไปนึกเอาว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นใจตน ต้องดูให้มันรู้มันเห็น ด้วยปัญญาเหมือนกันอ้าว กรงกับเจ้าคุณบาลีอีก เลยนึกเอ้า ท่านบาลีนี่เราคิดว่าเป็นปุถุชนแท้ชาติเอ้าที่แท้ท่านก็ได้มรรคผลแล้วจะเป็นโสดาหรือเป็นสกิทาคาก็ไม่รู้ว่ามัน เลยได้กำลังใจ ให้ตั้งใจจะเอามรรคผล ที่นี่ ไม่งั้นไม่รู้หรอกสำคัญว่า มรรคผลไม่มีแล้ว พอรู้ว่าท่านบดีเป็นอริยะแล้ว ได้กำลังใจเยอะ ต่อมาก็มาดูไวยากรณ์ ภาษา มคธ ก็รู้ว่าอากาลิโก ไม่มีการ คือไม่มีกำหนดการ กำหนดการไม่ได้หมายความว่า ไม่มีการกำหนดไม่มีกำหนดการกำหนดการไม่ได้ เพราะมันมีอยู่ตลอดกาลเป็นนิจพระพุทธเจ้าจะเกิดก็ตามไม่เกิดก็ตาม ธรรมะที่พระพุทธเจ้าเอามาสอนนี่ก็มีอยู่อย่างนี้ ดูได้อย่างนั้นปะโท ก็มรรคผล ทุกสมุทัยนิโรธมันก็มีอยู่ทุกกาลทุกสมัยนี่คำสอนของพระพุทธเจ้า ข้อปฏิบัติที่จะให้ ทุกดับไปก็มีอยู่ทุกกาลทุกสมัยเหมือนกันทุกก็มีอยู่ทุกกาลทุกสมัย สมุทัยก็มีอยู่ทุกกาลทุกสมัย นิโรธก็มีอยู่ทุกกาลทุกสมัย มรรคก็มีอยู่ทุกกาลทุกสมัย โธ่แค่นี้ แต่ก็หลงว่าไม่มีกันได้ หลงว่าหมดกาลหมดสมัย พระพุทธเจ้านิพพานนานแล้ว โอ้ ในศาสนาพระกัสสปะศาสนาพระ กัสสปะจวนจะสิ้นแล้ว มันเสื่อมลงมากแล้ว พระเจ็ดองค์มีปัญญา เห็นพระอื่นพระเณรอื่นๆเขาทำไม่ดีกันตักเตือนว่ากล่าวเขาไม่สนใจ เจ็ดองค์ปรึกษาหารือกัน ว่าเราอย่าอยู่กับเขาเลย มัน เราควรจะไปทำความเพียรกันเถอะ เตรียมบาตรบริขารเสร็จก็เดินทางไป ถึงป่าแห่งหนึ่งมันมีภูเขา ไม่ใช่ภูเขาหินใหญ่ก้อนหนึ่งมันตั้งขึ้นไปกลงๆนั่น และข้างบนมัน เรียบ เอาไม้พาดปีนขึ้นไปดู เห็นข้างบนเรียบ ก็พูดกันว่าใครอะไรต่อชีวิตก็จงไปกลับ ถ้าไม่อะไรต่อชีวิตก็ เราจะทำความเพียรกันวันนี้แหละ ทีนี้ก็ไม่มีใคร ลงจาก ยอดหินนั่น ก็เมื่อเห็นไม่มีใครลงแล้วก็พลักไอ้ไม้ที่พาดเนี่ย ลงมาเสีย แล้วจะลงมันลงไม่ได้ มันสูง กระโจนลงมาก็ ไม่ได้ อธิษฐานกันว่า ถ้าเราไม่ได้มรรคผล เราจะไม่กินอาหาร อธิษฐานกันอย่างนั้น ทั้ง7 องค์ นี่คืนแรก พระเถระได้สำเร็จอรหันต์ เช้าไปบิณฑบาตโลกอุดรมาฉันที่สระอโนดาตแล้วก็ เอาเหลือมา ถวายพระ6 องค์ พระ6 องค์ถามว่า เราปฏิญาณกันว่า ถ้าพระเถระ สำเร็จอรหันต์ แล้วนำอาหารมาให้เราฉัน เราจะฉันอย่างนั้นหรือ ถามพระอรหันต์อย่างนั้น พระอรหันต์บอกว่าเปล่า ถ้างั้น ไม่ฉันว่างั้น6 องค์ ไม่ฉันทั้ง6 องค์ คืนที่สอง พระเถระองค์ที่สองได้อนาคาเหาะได้เหมือนกัน ไปด้วยกันกับพระอรหันต์ มาฉันที่ สาอโนดาด้วยกันแล้วก็ พระเถระที่สองที่ได้อนาคา เอาข้าวมาให้พระห้าองค์นั่น พระห้าองค์ก็ถามเหมือนอย่าง องค์ที่หนึ่ง ถามว่า แม่ เราปฏิญาณกันว่าแม่องค์พระเถระที่สอง สำเร็จอนาคา แล้วเอาอาหาร มาให้ถวายมาให้เราฉันเราจะฉันอย่างนั้นหรือ พระเถระที่สองก็ตอบว่าไม่ได้อธิษฐานอย่างนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นไม่ฉัน ไม่ฉันก็ วันที่3ที่4ก็ไม่ฉัน7 วันตายหมด ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์กันทั้งนั้น พระพาหิยะเนี่ยองค์หนึ่ง เป็นผู้ปรารถนาความ เป็นเลิศ ของภิกษุผู้ตรัสรู้เร็ว นี่มาเกิดไม่ทันองค์ เลยถึงมรรคผลไม่ได้ ต้องมาศาสนานี่ จึงได้ มาชาตินี้ ไปเดือสำเภาสำเภาล่ม คนอื่นตายหมด พระพายะไม่ตาย คนจะได้มรรคผลในชาตินี้ถ้าทำไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้ ต้องได้สำเร็จมรรคผลก่อนถึงจะตายได้ เป็นงั้น ได้แผ่นกระดานแผ่นหนึ่งก็เกาะแผ่นกระดาน คลื่นก็ซัดเข้าฝั่ง มาเข้าที่ท่าสุปานกะ ไม่มีอะไรติดตัวอยู่เลย ทั่วเปล่าล่อนจอน <laughs> ก็เลย เอาเถาวัลย์มาถักก็เปลือกไม้ เป็นผ้านุ่ง มาห่อกาย คนเขาเห็นนุ่งผ้าเปลือกไม้ก็เลยให้อาหารกิน ให้อาหารกินทีนี้ก็ได้อาหารกินเนืองๆก็ต่อมาคนเอาผ้ามาให้นุ่ง ก็นึกว่าเราได้อาหาร เพราะ เรานุ่งผ้าเปลือกไม้นี่ ถ้าเราจะนุ่งผ้าเดี๋ยวคนจะไม่ให้อาหารกินมัน เลยไม่นุ่ง คนก็เลยคิดว่านี่เป็นพระอรหันต์ คนพวกนั้นยังไม่รู้จักพระอรหันต์ เลยนึกนี่เป็นพระอรหันต์ก็พูดกัน ท่านได้ยินเข้า ก็นึกว่าเราคงจะเป็นพระอรหันต์ หรือเป็นผู้ปฏิบัติเยี่ยงพระอรหันต์ โอ้ นี่พระองค์นั่นที่ปฏิบัติร่วมกัน เมื่อศาสนาพระกัสสปะ ที่ได้องค์ที่เป็น พระเถระองค์ที่สองที่ได้อนาคา ยังอยู่บนสุทธาวาสโน่น ยังไม่ได้สำเร็จอรหันต์ คงจะเป็นอย่างนั้น รู้วาระของพระพาหิยะ ก็เลย มาปรากฏตัวลอยอยู่บนอากาศ บอกพาหิยะ เธอไม่ใช่พระอรหันต์ หรือไม่ใช่ผู้ปฏิบัติเยี่ยงพระอรหันต์ว่างั้น พระพาหิยะเงยหน้าขึ้นไปเห็นพรหม อยู่บนอากาศก็ถามว่าพระอรหันต์มีอยู่หรือ ในโลก บอกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่เมืองพาราณสีโนน ไปวันเดียวคืนเดียว จากพระท่าสุภารกะไม่รู้มันไกลจาก เมืองพาราณสีเท่าไร ไปถึงนู่นเช้า พระพุทธเจ้าเข้าบ้านแล้ว เห็นพระองค์หนึ่งเดินจงกรมอยู่เข้าไปไหว้พระองค์นั้นแล้วก็ถามว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน บอกเข้าบ้านแล้วไปบิณฑบาตว่างั้น ถามมาจากไหน มาท่านถามว่ามาจากไหนบอกมาจากท่าสุภารกะโอ้มาไกลนัก พักผ่อนก่อนเถิดเดี๋ยวพระพุทธเจ้ากลับจากบ้าน จะได้พบ พระพายะบอกว่า ก็ผมไม่รู้ว่า ก็ผมจะตายก่อนพระพุทธเจ้ากลับจากบ้าน หรือ ไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้าจะนิพพานก่อนจะกลับจากบ้าน พูดเท่านั้นแล้วก็ไหว้พระแล้วก็ รีบไป พอเห็นพระพุทธเจ้าก็เท่านั้น ปีติมัน ทำให้กายเบาเหมือนดังลอยไปเดินไปหาพระพุทธเจ้านี่เหมือนยังลอยเข้าไปอย่างนั้น ไปถึงไปกราบที่พระบาท แล้วจับข้อพระบาทไว้มั่น ทูลให้ขอ ทูลให้ แสดงธรรมให้ฟัง พระพุทธเจ้าไม่แสดงหน่วงไว้ บอกว่านี่ไม่ใช่ การแสดงธรรมนี่เป็นการบิณฑบาตว่างั้น กลับจากบิณฑบาตน่าจะแสดงธรรมให้ฟัง พระพาหิยะก็ตอบทูลพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างที่บอกกับพระนั่นเอง ผมไม่รู้ว่า ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าข้าพระองค์จะตายก่อน พระองค์กลับจากบ้าน หรือ ข้าพระองค์ไม่รู้ว่าพระองค์จะนิพพานก่อนกลับจากบ้าน ขอพระองค์จงแสดงธรรม ให้ข้าพระองค์ฟังเถิด พระองค์ก็ ไม่แสดงให้ฟัง ล่างไว้ ก็คิดว่า ปีติมากท่วมท้นเหลือเกิน ให้ปีติมันลดก่อน พระองค์ก็ตรัสอย่างเก่าอีก นี่ไม่ใช่การแสดงธรรมเป็นการเป็นเวลาบิณฑบาตว่างั้น พายะก็ทูลอย่างเก่าอีก พระพุทธเจ้าเห็นว่า ปีติลดพอสมควรแล้วก็แสดงธรรมให้ฟัง บอกว่าถ้าอย่างนั้นจงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อตาเห็นรูป ก็สักแต่ว่าเห็น หูได้ยินเสียง ก็สักแต่ได้ยิน จมูกรู้กลิ่นก็สักแต่ว่ารู้กลิ่น ให้ ศึกษาอย่างนี้เรื่อยไปจนถึง กายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจรู้ธรรมอารมณ์ได้ใจ ก็ สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้สึก คนฟังแล้วตั้งใจทำให้เป็นอย่างนั้นมันทำไม่ได้ พระพาหิยะท่านไม่ได้ทำอย่างนั้นท่านฟังแล้วท่านรู้ว่า เราไม่ได้เห็นสักแต่ว่าเห็น เราเห็นแล้วเราพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เราชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เราได้ยินแล้วเรายินดีบ้างไม่ยินดีบ้าง รู้อย่างนี้ก็รู้กิเลสของตนเห็นกิเลสของตน เห็นกิเลสนี่เป็นมันทำให้เป็นทุกข์ เห็นกิเลสไม่ใช่ตนชัด ถึงอรหันต์ แป๊บเดียว ปรารถนา เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้เร็ว สร้างบารมีมาอย่างนั้น โดยได้รู้เร็วอย่างนั้น แต่บาปมี ก็เลยพอได้ ตรัสรู้แล้วก็ บาปเก่า เศษบาป พอได้สำเร็จอรหันต์แล้วทูลขอบรรพชา พระพุทธเจ้าถามว่าบาตรจีวรมีแล้วหรือ บอกไม่มีว่างั้น ทางนั้นไปหามาก่อน ชาติก่อนที่บวช เป็นผู้มักน้อยสันโดษสบงจีวร มีอยู่แล้วใครเอามาถวายอีกก็ไม่รับให้ไปถวายพระอื่น บาตรเบิดอะไรให้ถวายพระอื่นทั้งนั้น ตัวเองก็มีเฉพาะที่ใช่อยู่ ไม่ได้เคยให้สบงจีวรแก่ใคร ได้ยินว่า ถ้าให้บาตรใครสักลูกหนึ่ง หรือให้จีวรใครสักผืนหนึ่งนี่ พระพุทธเจ้าก็จะเรียกเอาผ้าทิพย์ได้ นี่ไม่เคยทำบุญหนักอย่างนี้เลย ก็เลยต้องให้ไปหา ผ้าไตร บาตรแล้วจีวรมาให้ครบ ชาติก่อนเคยทำบาปไว้ ทำนายผู้หญิงไว้ผู้หญิง อธิษฐาน ต่อไปกูได้ฆ่ามึงว่างั้น ตายแล้ว หญิงนั่นมันเป็น นางยักษินี พอพระพาหิยะ ได้สำเร็จมรรคผลแล้วไปเดี่ยวหาจีวร นางยักษินีมันเข้าทรง แม่วัวลูกอ่อน ฆ่าพระพาหิยะตาย ตายแล้วไปนรก ฆ่าคนอื่นๆอีกมาก่อนด้วยนะ แต่ยังไม่ไปนรกฆ่าพระพาหิยะเป็นองค์สุดท้าย เลยไปนรก